อิดานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปทายะ อัฏฐสถยุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหสานิอติกันตานิปัจจุปันนาการวเสนะ สาวนะมาสสะเอกติงสมังทินนังวรวเสนะปนะระวิวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานาศาสนยุกาลคณนาสัลลเขตบา เอวังศาสนยุกาลคณนังสัลลเขตวาอนิจจาทิสัญญาภาเวตบา สังเวคโตจะอปชิตโพตะโตปรังกุสเรสุธัมเมสุ อัปปมาทปฏิปฏิปริปุรณทัง สักกัจจังธัมโมโสตโพติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนยุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,568 พรรษา ปัจจุบันกาลสมัยสิงหาคมมาสสุรทินที่ 31 วาน ขอพุทธบริษัท จงกำหนดนับศาสนยุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยประกาศนี้ อันหนึ่งวันธรรมสวนะจะมีมานะเบื้องหน้าตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสง เมื่อพุทธบริษัทกำหนดนับศาสนยุกาลฉะนี้แล้ว ต่อไปควรเจริญสัญญาทั้ง3ประการคือ อนิจจสัญญา ทุกขสัญญา อนัตตสัญญา ปัญญาที่กำหนดหมายรู้สังขาร ความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เป็นวิปัสสนาปัญญาภาวนามัยกุศล อันหนึ่ง พึงปรารภที่ถูก ชราพยาธิและมรณะ สามทุกข์นี้ครอบงำอยู่เป็นอารมณ์ เกิดความดำริชอบ เพื่อจะก่อร่าง สั่งสมบุญไว้ในสันดาน ก่อนแต่ที่ความตายยังไม่มาถึง จึงเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของสาธุชนผู้มีปัญญา เพราะวันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็รุกร้นใกล้ความตายเข้าไปทุกเวลา อายุของสัตว์ทั้งหลาย มีแต่จะหมดสิ้นไป ประหนึ่งแม่น้ำอันน้อยในฤดูแล้งก็จะมีแต่แห้งไปถ่ายเดียวฉะนั้น อายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อย ไม่พอต่อความปรารถนา ผู้มีปัญญา พึงดูถูกอายุอันน้อยนั้นเสีย อย่าพึงสำคัญว่ามากแล้ว และมัวประมาทอยู่ พึงประพฤติตนในการบุญการกุศล ควรที่ตนจะรีบทำนั้น ให้รีบทำโดยเร็วเสีย ประหนึ่งบุคคลผู้มีศีรษะอันเพลิงไหม้อยู่ พึงรีบเร่งดับเพลิงไหม้ณศีรษะของตนฉะนั้น เพราะว่าความตายซึ่งจะไม่มี มาถึงแก่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมิได้มี ข้อซึ่งว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วนี้ ที่จะไม่ตายนั้นไม่มี เพราะเหตุนั้นเมื่อผู้มีปัญญาทราบชัดฉะนี้แล้ว กิจอื่นพึงละเว้นจากธรรมจริยาสัมมจริยา ซึ่งเป็นกิจพึงทำนั้นมิได้มี สัมมจริยาคือความประพฤติเสมอราบเรียบร้อย ธรรมจริยาคือ ความประพฤติซึ่งธรรม ด้วยกายวาจาจิต เป็นธรรมอันสุจริต ผู้ที่แสวงหาพึงจะกระทำได้โดยส่วนเดียว เมื่อคำนึงถึงเหตุฉะนี้แล้ว และทำให้ความไม่ประมาทซึ่งมีอุปการะมากแก่ธรรมจริยาสัมมจริยานั้น ให้เกิด ขึ้นพร้อมมูลบริบูรณ์ในสันดาน จงตั้งสวนาหารจิต ฟังธรรมภาษิตที่จะได้แสดงสืบต่อไปโดยอาการอันเคารพกาลบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเรนะธัมมสวนังเอตัมมังคารมุตตะมันติณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในมงคลมสูตรพรรณนาศาสนคำสอนในพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพร่ำสอนพุทธบริษัท เพื่อให้เกิดปิติโสมนัสในการบำเพ็ญกุศล จริยาเป็นจริยาวิถีนำไปสู่สัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ดำเนินตามความพระบาลีได้อัญเชิญเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า กาเลนะธัมมสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าการฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่ 26 ในมงคล 38 ประการ การฟังธรรมตามกาลนั้น คือฟังธรรมในวันขึ้น 8 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำ ขึ้น 8 ค่ำ แรม 8 ค่ำ แรม 14 ค่ำ แรม 15 ค่ำ เดือนหนึ่งจะมี 4 วัน เรียกว่าวันธรรมสวนะ แต่ในอรรถกถาสิงคาลสูตร ท่านกำหนดไว้ว่าเดือนหนึ่งจะมี 8 วัน คือ ขึ้น 5 ค่ำ ขึ้น 8 ค่ำ ขึ้น 14 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำ วันแรม 5 ค่ำ แรม 8 ค่ำ แรม 14 ค่ำ แรม 15 ค่ำ หรือแรม 13 14 ค่ำ ในเดือนที่มีวันดับ ชื่อว่าการฟังธรรมตามกาล ทำไมต้องฟังธรรมตามกาล ก็เพื่อละนิวรณ์ คือกิเลสที่กั้นจิตไม่ให้บรรลุความดีได้ ตลอดจนถึงให้ได้บรรลุคุณวิเศษ คือมรรคผลและนิพพานเป็นที่สุด แท้จริงบุคคลผู้นิวรณ์ครอบงำ เช่นกามฉันท์พอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบ เข้ากลุ้มรุมจิตกระสับกระส่าย เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็อาจบรรเทาให้เบาบางเสื่อมคลายหายไปได้บ้าง เมื่อจิตพยาบาทคิดอาฆาตปองร้ายเกิดขึ้น ทำให้ขาดความสำราญ เมื่อได้ฟังธรรมคำสั่งสอนที่ดีแล้ว พระธรรมคำสั่งสอนนั้นย่อมโสดสงจิต สันดานของตนให้ชุ่มชื้น ระงับดับความเครียดแค้นต่างๆเสียได้ ใจก็ผ่องแผ้วมีความสุขสำราญ เวรภัยที่จะเกิดพึงมีพลอยสงบไปตามกัน หรือเมื่อจิตหดหู่ท้อแท้ต่อการงาน เมื่อได้ฟังธรรมก็อาจหาญร่าเริงแจ่มใส ไม่ย่อท้อต่อกิจการ เมื่อจิตฟุ้งซ่านก็ทำให้เกิดความสงสัย ไม่อาจตกลงใจในทางใด หากได้หมั่นสดับพระธรรมเทศนาอันชี้แจงแสดงสิ่งที่เป็นคุณและโทษ ควรและไม่ควรเป็นต้นแล้ว ก็สามารถตัดความสงสัยโดยถือเอาความที่ถูกทางที่ถูกทางที่ชอบเป็นประมาณ การฟังธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาเป็นเหตุให้ละนิวรณ์ได้ ด้วยประการที่กล่าวมานี้ การฟังธรรมเป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพานนั้น ถ้าผู้ฟังมีอุปนิสัยสมบูรณ์ บริบูรณ์แล้ว ก็ทำให้บรรลุได้ในชาตินี้ ส่วนผู้ที่มีอุปนิสัยยังไม่สมบูรณ์ การฟังธรรมจะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยให้สมบูรณ์ในภายภาคหน้า อยู่ จริงอยู่ การที่รู้เรื่องต่างๆได้ต้องอาศัยการฟังธรรมในเบื้องต้น บุคคลที่ตั้งใจฟังคำสอนของพระบรมศาสดา ย่อมจะทราบ ว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนี้ชั่ว สิ่งนี้มีโทษ เมื่อทราบเช่นนี้แล้ว จะได้ละสิ่งที่ควรละ บำเพ็ญสิ่งที่ควรบำเพ็ญให้เกิด เป็นการอบรมปัญญาให้ทวีและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ดังสุภาษิตที่ว่า สุสะสูสะ ละภะเตปัญญัง ปัญญาด้วยดี ฟังด้วยปัญญา แม้เรื่องที่ได้ฟังแล้ว แต่หากฟังบ่อยๆ ย่อมทำให้เข้าใจชัดเจน ช่ำชองยิ่งขึ้น เหมือน การท่องบทกลอนหรือหลักสูตรต่างๆ ต้องว่าซ้ำหลายๆหน จึงจะจำขึ้นใจ ฉะนั้นบุคคลผู้ได้ยินได้ฟังมาก ท่านเรียกว่าพหูสูต แปลว่าผู้ฟังมาก ทรงจำไว้ได้มาก ย่อมเป็นประโยชน์แก่การเทียบเคียง พิจารณาตามหลักเหตุผล ถือเอาส่วนที่ดีที่ชอบเป็นประมาณ ตั้งไว้เป็นบรรทัดฐาน เป็นการตัดความสงสัยต่างๆ เป็นความสะดวกแก่การปฏิบัติ ตัดความเห็นผิดทำนองคลองธรรมให้ตรงตามธรรมที่ชอบ มี การเห็นว่าทำดีจะได้ดี ทำชั่วจะได้ชั่ว แค่นั้นจิตก็ผ่องใสแล้ว โดยที่มารู้อรรถธรรม ตามครองศาสนโวหารของสมเด็จพระบรมศาสดา อาจบำเพ็ญคุณธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดจนถึงให้ตนข้ามพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อันการฟังธรรมย่อมนำมาซึ่งอานิสงส์5ประการคือ 1. ผู้ฟังย่อมได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง 2. สิ่งไหนที่เคยฟังแล้วย่อมเข้าใจชัด 3. ทำลายความสงสัยเสียได้ 4. ทำความเห็นให้ถูกต้อง 5. จิตของผู้ฟังย่อมเบิกบานผ่องใส อนึ่งการฟังธรรมย่อมทำให้ผู้ฟังมีอุปนิสัยแก่กล้า ทำให้ผู้ฟัง มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือสัตว์เดรัจฉานก็ตาม ดังมีนิทานชาดกเรื่อง แม่ไก่ฟังธรรมเป็นอุทาหรณ์ ในอดีตกาล มีแม่ไก่ตัวหนึ่งนอนอยู่ใกล้ศาลาของภิกษุ ผู้สวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็น ภิกษุรูปนั้น สาธยายธรรมอยู่เป็นประจำ แม่ไก่นอนฟังอยู่ทุกวันอยู่อย่างนั้น จนมีจิตยินดีในธรรม อยู่มาวันหนึ่ง แม่ไก่ได้ถูกนกเหยี่ยวโฉบเอาไปกิน แม่ไก่ครั้นตายแล้ว ก็ไปบังเกิดเป็นธิดาแห่งกษัตริย์และออกบวชจนสำเร็จโลกีฌาน ครั้นตายจากชาตินั้นไปก็บังเกิดในพรหมโลก จุติจากพรหมโลกก็เกิดเป็นลูกเศรษฐี ตายจากลูกเศรษฐีก็ไปเกิดเป็นสุกรบ้าน และได้เห็นพระพุทธเจ้าก็มีจิตยินดี เมื่อตายจากสุกรบ้านก็ไปเกิดเป็นธิดาของกษัตริย์ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่อยู่อย่างนั้น จนชาติสุดท้ายมาเกิดเป็นลูกสาวของกุดุมพี อยู่ในเมืองชื่อว่าอนุราธบุรี ชื่อว่าสุมาณา ครั้นเจริญวัยขึ้น ก็มาเป็นภรรยาของอำมาตย์ อยู่มาวันหนึ่ง พระอุตตรเถระเข้าไปบิณฑบาตกับพระภิกษุ ได้เห็นนางสุมาณาจึงบอกแก่ภิกษุนั้นว่า ลูกสุกรเกิดที่นี้แล้ว ฝ่ายนางสุมาณาได้ยินคำสอนคำของพระอุตตระว่าตนบังเกิดเป็นสุกร นางก็มีจิตสลดสังเวช มีความเบื่อหน่ายต่อการอยู่ครองเรือน จึงลาสามีออกบวชเป็นภิกษุณี จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยอุปนิสัยที่เกิดขึ้นเป็นแม่ไก่ได้ฟังธรรมนั่นเอง นับมาก็ได้12ชาติตั้งแต่เกิดเป็นแม่ไก่มา ท่านสาธุชนทั้งหลาย พอจะทราบแล้วว่าอานิสงส์ของการฟังธรรมได้ประโยชน์มากขนาดไหน ขนาดสัตว์เดรัจฉานเพียงได้ฟังพระสวดมนต์สาธยายธรรมโดยไม่รู้เรื่อง แต่อาศัยความที่ว่าตนมีจิตยินดีในธรรม ก็ได้รับอานิสงส์มาก การฟังธรรมนั้น ย่อมเป็นคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลสุดจะนับประมาณได้ บุคคลใดจัดให้มีการฟังธรรม อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ย่อมถึงแก่บุคคลนั้น ประเสริฐกว่าอานิสงส์แห่งทานทั้งปวง บุคคลจะถวายบิณฑบาตอันปาณีตแก่พระพุทธเจ้า แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า แก่พระขีณาสพผู้มีอาสวะกิเลสอันสิ้นแล้ว จะถวายเภสัชมีเนยใสน้ำมันเป็นต้นก็ดี จะถวายวิหารเช่นกับด้วยมหาวิหารหรือโลหะปราสาทก็ดี หรือจะถวายเสนาสนะกุฏิที่พักอาศัยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ย่อมมีอานิสงส์ไม่เท่ากับธรรมทานและธรรมสวนะนี่เลย มีคำถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่า แท้จริงชนทั้งหลายเมื่อจะกระทำบุญปานนี้ย่อมได้กระทำเพราะ การฟังเป็นมูลเหตุ หาใช่กระทำเพราะไม่ได้ฟังไม่ ถ้าว่าชนทั้งหลายไม่ได้พึงฟังธรรมไซร้ ชนทั้งหลายเหล่านั้นก็จะไม่พึงถวายทานด้วยข้าวต้มแม้สักกระบวยหนึ่ง หรือข้าวสวยทัพพีหนึ่ง แต่การฟังธรรมเป็นมูลเหตุของสาธุชน จึงบำเพ็ญทานกุศลอบรมตน ในสัมมาปฏิบัติ สืบอายุพระพุทธศาสนาเนื่องกันมาจนตราบทุกวันนี้ และจะสืบต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยเหตุนี้การฟังธรรมนับว่าประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวง และเป็นเบื้องแรกแห่งการอบรมตนให้ดีงามตามหลักพระพุทธศาสนา แม้พระสาวกผู้ประกอบด้วยปัญญา เช่นพระสารีบุตร ก็ไม่สามารถบรรลุคุณวิเศษมีพระโสดาบันเป็นต้นตามลำพังของตนได้ ต่อเมื่อได้ฟังธรรมอันพระอัสสชิแสดงแล้วจึง ได้กระทำให้แจ้งซึ่งพระโสดาบันได้ ต่อแต่นั้นได้บรรลุพระอรหันต์จึงทำให้แจ้งซึ่งพระสาวก บารมีญาณด้วยพระธรรมเทศนาของสมเด็จพระบรมศาสดา ยัง มีมนุษย์และเทวดาทั้งหลายอื่นอีกเป็นอันมาก ได้ฟังคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา และได้ฟังธรรมจากพระสาวกของพระองค์แล้ว ได้ประสบสุขสมบัติในโลกนี้และโลกหน้า ปฏิบัติให้ตน พ้นจากทุกข์ โดยเอกเทศและสิ้นเชิง ตามสมควรแก่อุปนิสัย ที่เหลือจะประมาณได้ การฟังธรรมมีผลานิสงส์อันใหญ่โดยนัย ดังแสดงมาฉะนี้ ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงรวมกันเป็นพลวปัจจัยปกป้องคุ้มครอง ซึ่งสาธุชนทั้งหลาย ให้ผ่านพ้นภัยพิบัติ อุปัทวันตรายนานาชนิด มีจิตมุ่งหมายในสิ่งใด ซึ่งไม่เหลือวิสัยทุกโอกาส ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จมุ่งมาดสมความปรารถนาทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประกาศนี้ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง